สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำแม่หมอนเด้อจ้า ปิ้งเนื้อเด้อ นะแตง แจ่วน้ำปลา แซ่บๆนำกันเด้อจ้า
สบายดีกินข้าวเด้อ กินข้าวเช้าเด้อ FC ทุกท่าน
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ FC หมดทุกผู้ทุกคนเด้อภายในและต่างประเทศมามามา ปิ้งเอ็นงัว อันนี้ออม อุ่นกิน
ฝากข่อยเบิดแล้วแม่นบ่แม่
เอาน้อยหนึ่ง เอาน้อยหนึ่ง
แทบจะบ่เห็นแล้วเนาะ
ใส่แป้งแล้วก็บ่เห็น
พระเจ้าท่วงข่อย มันนี่ก็แปลกหูแปลกตาเลย ไปแต่เถื่อมันแต่มันโยดได้น้ำบ่อาบ
อืม
ก็ไปเวินค่ะก็แปลกหูแปลกตาเขา
อ๋อเขาบ่เคยเห็นแต่งค่ะ
อืม
บ่เคยเห็นแต่งหน้าแต่งตา
ตอนยำได้ก็บ่โยดเนาะ
อืม
ไปจ่ายเงินยำใด
แล้วก็บ่โย
พระเจ้าก็คนเวินเบิด นี่มันนี่แปลกเขาก็เลยท่วง แนมไปทุกคนอะไร จะแนมไปทุกคนแปลก
หลายคนถึงมา
อืม เป็นสิบผู้ใด
มามันสิบผม
อ้าวก็คุณนั่นคุณนี่มาจ่ายเงินเนาะ
หลายคนบ่ไปจ่ายนะ
เขาก็ยืมคือเฮานี่แล้วเขาก็ไปจ่ายหอนมือมัน
<laughs>
ใส่ส่งใส่ส่ง
ส่งกันมา เดี๋ยวมันถือกว่าถือบ่ถือ
ใส่ได้
ตอนถือกันก่อน ข้าว
บ่ใส่เดี๋ยวนี้ บ่ได้เหรอ
เบิ่งน้ำมันถืออยู่ ไปบัดนี้
เรียบร้อยมา นั่งขึ้น
กินเบ้าเข่าฮะ หืม เวลากินข้าวเบ้า หืม หืม มากินมาจากสิน หืม หืม ขึ้นสูงแล้วบ่คักยังบ่สูงคัก
จะเป็นหยัง
คุณมานั่งคัก
เอา
เห็นแล้วปะนี่
เอาละ
เอา จะไปหาแม่ปะ อุ้ยร้านก่อนดื้อดื้อพี่น้องเอ้ย
เอาข้างหลังนะ
จักจะเห็ดได้ไร
มันยังหมกแตง
โอ้ยเราบ่ซ้ำย่อแล้วก็โตจมจม
อ้าวได้ร้านจะอ้วน
จมก็จมแท้
ร้านก็โตบอกไง
มันฮอดเช้าโลเลยบ่
บอกไปทุกที
เด้อเคยเบิ่งยกเคยยกเบิ่งนี่ มันสิถึงเลยได้อ
ข้าวลมกับเห็ดกระปุอยู่เลยแม่
ตุ๊บๆเลยเด้อนี่ค่ะ แก้มโยดออกโยดออกเลย
เดี๋ยว นมบอกว่าจะอยากให้กิน ว่าจะอยากให้กินนม
คันมือได้กินนมก็กินแต่นม ข้าวกินแล้วหนึ่ง
ไม่ได้กินข้าวก็กินข้าวไรเนาะ
ไม่ได้กินข้าวลายก็กินข้าวลาย ป้อนน้ำได้กิน
กินอัน ลูกชิ้นน้ำเอื้อยเพิ่นเช้า แล้วก็นมกล่องหนึ่ง
ที่นี่เขาก็ถมดินเมียนยังไม่เห็ดดอกดินมันเจ็บ หญ้าเพชรเขาเห็ด
อยากถมเด้พอกะ
ขึ้นมาเลยเด้อขึ้นมาเลยเด้อ
ถมเต็มนะ
น่ะจะไปทางนี้ก็บ่ได้ ไปทางนั้น
บอก สลัดหน่อย
เป็นบาอาซีเนี่ย
ถือผักกาดดอกมาต้มเนาะ ต้มเปื่อย
อืม อืม เอา อยากบ่อยาก
ได้เห็นบ่ปากหุบไว้อยู่แม่
โอ้ยเศร้านะ
ปากหุบไว้แล้วนี่อยู่
อยากก็อยาก
แสดงว่าคอยบอกกิน มันต้องป้อน ห้ำไว้อยู่ จนพระเจ้าตีมันคือหยังมัน เอาไปตัดผมวานเนี่ย สร้างตัดให้บ่ได้ มันให้ มึงจับ ของสองคนไป
เจ้าแล้วจับหัวมัน
เอาเขาจับหัวมือมันได้แบบนี้ มือมันก็บมันแกว่งเขา
เอามือมันมือกอดมือเนี่ยมือจับหัวมัน
ได้หรอก มือสองมือเขาจับหนามได้ยังไง อีกสองมือก็ต้องจับแขนมันไว้
จะบนบัม
มันเห็นอย่างนี้เลยมาเอ้ย ที่ตัดได้ปะ ไม่ตัดเลยมือมันต่อยออกต่อยออก มันให้ยุ่งกับหัวมันเลย มือมันใกล้อีน้อมก็จะคุ้มมาแถวว่า มันตัดได้ อิ่มพี่น้องปองไป อิ่มจนเสอะ เสอะขึ้นบัดเดียว บ่ได้เห็นหดลานนี่แม่ตั้งกล้อง
เอาเธอปิ่นไปพูด ได้ลูกยา
นี่แม่ตั้งกล้องพี่หดลานพี่น้องเอ้ย นี่มันขยับไปเบิ่ง
อ่อนก็
แปด เก้าแล้ว เอาไปแหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้จ้ะ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้า
โอเคบาย